ปริ้นงานจากเครื่องปริ้น 3D แล้วผิวชิ้นงานเป็นยังไงเรียบดีไหมอยากรู้เดี๋ยวพี่บูมจัดให้ครับ มาดูกันครับผมปริ้นไว้หลายตัวหลายแบบเลย เวลาปริ้นงานเนี่ยเป็นการหลอมพลาสติกขึ้นไปเป็นชั้นๆนะครับถามว่าเรียบไหมก็จะมีรอยเป็นเส้นแบบนี้ครับ คือถ้าดูแบบนี้ก็จะดูไม่ออกครับแต่ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยมันก็ไม่ถึงกับเรียบสนิทครับ อย่างอันนี้เป็นเคสโทรศัพท์นะครับจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยเรียบไม่มีเส้นเลยเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาแนบสนิทกับแผ่น plate ตอนปริ้นแบบนี้ครับ ซึ่งไอ้ลายพื้นผิวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลายเดียวกับแผ่น plate นะครับหรืออย่างชิ้นนี้ก็จะเป็นงานที่ผมลองปริ้นออกมาเป็นแบบงานชิ้นบางมากๆครับ ด้านหลังก็จะเป็นลายแผ่น plate ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นลายเส้นปริ้นครับ เห็นไหมอย่างเป็นงานชิ้นใหญ่เนี่ยมันก็จะดูไม่ค่อยออกครับแต่ถ้าเราเอาเล็บขูดดูอ่ะ มันก็จะไม่ได้เรียบครับ อ่ะอันนี้ผมก็ลองปริ้นเหรียญดูนะเป็นรูปผมเองก็จะออกมาประมาณนี้ อย่างชิ้นนี้นะครับผมไม่ได้ขัดนะเอาไปทำสีดูก็พื้นผิวออกมาได้ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นเครื่องปริ้นแบบที่ใช้พลาสติกเส้นแบบนี้งานปริ้นก็จะออกมาเรียบประมาณนี้แหละครับ